เนื่องในโอกาสวันละดิถีขึ้นปีใหม่
เนื่องในโอกาส ทำดีๆ
2568 นะครับ
ทำดี
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ๆทำช้าๆทำดีๆ
ที่ทุกท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว
เอามือจับดีๆ
รวมทั้งคนที่เป็นที่รัก
เอามือจับ
จงมีความสุขความเจริญ
ทำดีๆ
คิดสิ่งใดสมความปรารถนาตลอดปี 2568 นี้นะครับ
นะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากช่องโดโด้พาเที่ยวครับ
นี่
สวัสดีปีใหม่ครั
ฮ่า
บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ FC ทุกท่านค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปีใหม่มาแล้วก็ขอให้ ปังๆเฮงๆรวยๆ มีความสุขกันทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โดโด้พาเที่ยวนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ รวยๆ ปังๆ มีความสุขในวันปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ FC ทุกท่าน ขอให้โชคดีปีใหม่ร่ำรวยเฮงๆนะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลย
ร้านผมเฮียเออบอก
อ๋อผมเฮียเออร์ข้าวขาหมูนะครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับสวัสดีปีใหม่2568สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนหนูร้าน ขาหมู วันปีใหม่แล้ว ก็ขอให้ FC ทุกคน โชคดี มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนที่ร้านขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ ขอให้สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ปีใหม่นี้ขอให้ FC ทุกทุกคนทุกท่านให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ค่ะ
จ้ะสวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2568 ก็ขอให้ FC ทุกท่านจงมีความสุขไร้โรคปลอดภัยไปไหนมาไหน ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย แล้วก็ลูกค้าทุกๆคนที่มาอุดหนุนร้านเจ๊ออสนะ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทั่วทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ FC
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ 2568 ขอให้ FC ของ พี่โดโด้พาเที่ยวนะคะ ให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ค่ะ
ให้โชคดีปีใหม่นะคะ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ แล้วก็มีความสุขตลอดปีตลอดไป 2568 นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยเงินทองในปี 2568 นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ FC ทุกคนนะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ มีความสุขตลอดปี 2568 เลยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะ ก็มีความสุขมากๆนะคะ ในปี 2025 ที่จะถึงนี้นะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ FC โดโด้พาเที่ยวครับครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี 2025 ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็มีความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะคะ ปานีคนดี 100%ค่ะ